สำหรับข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้ก็ขอเริ่มต้นจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางด้านจังหวัดอุบลเองก็มีเป้าหมายที่จะนะครับให้มีการเร่งฉีดวัคซีนนะครับให้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้นะครับ โดยเฉพาะเข็มแรกนะครับ ตอนนี้ก็ปรากฏว่าเข็มแรกนะครับเราฉีดไปแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบห้า เข็ม ฉีดไปแล้วเข็มที่สองนะครับก็คือคนเข็มแรกมาฉีดเข็มที่สองไปแล้ว เก้าแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เข็ม คนที่ฉีดเข็มที่สามนะครับฉีดไปแล้ว แปดหมื่นแปดพันสามร้อยสิบ เข็มครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าในบรรดารวมทั้งหมดตอนนี้ครับทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามนะครับก็คือ สองล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเก้า เข็ม แต่ว่าเวลาที่เรานับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรานับตัว ทางด้านเข็มแรกครับ ในบรรดาทั้งหมดนะสองล้านกว่านี้ครับปรากฏว่าเราฉีดนะครับซิโนแวคมากเอ่อตัวเอสตราเซเนกามากกว่าเพื่อนครับรองมานี่ก็คือซิโนแวคอันดับสามนี่ก็คือไฟเซอร์ อันดับสี่คือมาดูน่าอันดับห้าได้แก่ซิโนฟาร์มครับนะฮะนี่คือข้อมูลนะครับในเรื่องราวของการ ในเรื่องราวของการฉีดวัคซีนแต่ว่าเสียดายที่ทางจังหวัดไม่ได้มีบอกว่าตอนนี้เราฉีดไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับบอกเพียงแค่จำนวนที่ฉีดไปนะครับ และก็ขณะเดียวกันนะครับโรงพยาบาลที่มีการฉีดมากที่สุดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับฉีดมากสุดนี่ก็คือโรงพยาบาลน้ำยืนนะฮะฉีดมากสุดเมื่อวานนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า เข็มครับ รวมแล้วนะครับรองมาก็เป็นโรงพยาบาลนะครับ รองมานี่ก็คือโรงพยาบาล เขมราชครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หกสิบแปด เข็มครับ ทีนี้เราไปต่อทางด้านผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทีนี้ครับ สำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เมื่อวานนี้ครับกลับมาเป็นหลักสิบอีกครั้งหนึ่งเริ่มกลับมาสูงขึ้นนะครับเมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เจ็ดสิบสี่ รายด้วยกันและก็เป็นการติดเชื้อในพื้นที่ เจ็ดสิบเอ็ด รายติดเชื้อจากต่างจังหวัด สาม รายนะครับทำให้เมืองไทยเอ่อเมืองทำให้อุบลเรามีผู้ป่วยสะสมรวมแล้ว สองหมื่นสามพันเก้าสิบสาม รายรักษาหายแล้ว สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบห้า รายนะครับกำลังรักษาตัวอยู่ สามร้อยสิบเจ็ด รายอาการหนักต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ สอง รายด้วยกันและก็มีเสียชีวิตเพิ่มเติมรวมแล้วเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด รายเมื่อวานนี้เสียชีวิตไปหนึ่งรายด้วยกันนะครับผู้ที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้เป็นเพศชายอายุ หกสิบสี่ ปีอยู่ที่ตำบลศรีวิเชียรอำเภอวอเตอร์สแตนอำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงมีโรคประจำตัวคือเบาหวานความดันโลหิตสูงไตวายเรื้อรังและก็โรคหลอดเลือดในสมองด้วยนะครับโดยมีอาการ นะฮะเริ่มป่วยวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะครับไอมีน้ำมูกหอบเหนื่อยมารักษาตัวที่โรงพยาบาลน้ำยืนและก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลเดชอุดมนะครับรักษาตัวอยู่เพียงแค่สามวันก็เสียชีวิตครับเป็นการติดเชื้อในพื้นที่นะครับรักษาตัวครั้งสุดท้ายอยู่ที่โรงพยาบาลเดชอุดมนะครับ สำหรับผู้ที่ติดเชื้อนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ มาจากต่างจังหวัดสามรายแล้วก็ในพื้นที่อุบลเรานี่คือเจ็ดสิบเอ็ดรายนะครับเฉพาะอำเภอเมืองนี้สี่สิบหกราย วารินชำราบสิบหกรายเดชอุดมสี่พิบูลมังสาหารสองสำโรงสองเหล่าเสือโก้กหนึ่งและก็ในเจ็ดสิบสี่รายครับยังไม่ได้รับวัคซีนเลยครับสูงสุดถึงสามสิบคนครับรับไปแล้วหนึ่งเข็มเจ็ดคนสองเข็มสามสิบห้าคนสามเข็มสองคนด้วยกันครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่นำมาฝากกันครับ ไปดูที่ทางด้านการพยากรณ์อากาศนะครับอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีเราในเช้าวันนี้ตีสี่นะครับอุณหภูมิ สิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสและก็พยากรณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดในเช้าวันนี้นะครับสิบแปดองศาและก็สูงสุดในบ่ายนี้สามสิบเอ็ดองศาครับเมื่อวานนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดที่อุบลเรา สามสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสครับ พระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีแล้วก็ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใด หกนาฬิกากับยี่สิบเก้านาทีครับ ไปดูข้อมูลอุบัติเหตุนะครับตั้งแต่เวลาหกทุ่มเป็นต้นมาจนถึงเวลาหกนาฬิกาของเช้านี้มีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปด้วยอุบัติเหตุนะครับสี่รายเช้านี้ครับบาดเจ็บไปสี่ร้อยสิบห้าคนเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเป็นวันอังคารตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นจำนวนยี่สิบเอ่อจำนวนเจ็ดสิบห้ารายบาดเจ็บไป สามพันสามร้อยห้าสิบสาม คนทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันจันทร์สัปดาห์นี้ครับรวมแล้ว ตายคาที่ทั่วไทยไปจากอุบัติเหตุนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม รายบาดเจ็บไป แปดแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คนด้วยกัน นี่เป็นข้อมูลจากไทย อาร์ เอส ซี นะครับศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนครับ ทีนี้เราไปดูประเด็นร้อนทีนี้ครับในเช้านี้จากออนไลน์นะครับ ก็เริ่มต้นจากข่าวแรกเลยนะครับเริ่มต้นจากข่าวแรกเลยสรุปลากยาวได้อีกหกปีเก้าอี้นายกตู่เริ่มนับวันนะครับ เริ่มนับวันตอนนี้ออกมาแล้วว่าเริ่มนับวันเมื่อไหร่นะฮะต้องไปดูรายละเอียดครับสามารถนั่งได้ยาวอีกหกปีด้วยกันนะครับ ข่าวที่สองรองมานะครับ บอกว่าหมอยงวันระบาดระลอกห้าโอมิครอนนะครับ และก็ปะทะเดือดแก๊งขนยาบ้าเหิมยิงเจ้าที่นะครับพลีชีพไปหนึ่งรายด้วยกันนะครับ ลำปางพบโอมิครอนรายแรกเป็นหญิงวัย สี่สิบหก ปีกลับจากประเทศนะครับกลับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ พิมรี่พายไลฟ์สดนะครับกราบขอโทษลูกค้าชี้แจงปัญหาคลินิกกล่องสุ่มรักหนึ่งนะครับและก็สุดท้ายรวมสกู๊ปคดีคลุมถุงดำผู้กำกับโจ้กับคำถามคาใจครับนี่คือไทยรัฐออนไลน์ในเช้านี้ครับ ไปต่อที่ทางด้านมติชนครับ มติชนเช้านี้ก็เริ่มต้นหมอยงนะครับ หมอยงยืนยันบูสต์วัคซีนโควิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ภูมิขึ้นถึงสองร้อยเท่าชี้โอมิครอนแพร่เร็วโกงสิบคนติดยกวงครับนะฮะ ข่าวสองรองมาครับด่วนเกิดเพลิงไหม้โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง แล้วก็โจรบุกเดี่ยวครับใช้ก้อนหินทุบกระจกกวาดทองในห้างดังจำนวนมากเร่งติดตามตัวนะครับ เพียงลงมือเพียงแค่คนเดียวนะครับ ห้างทองที่ร้านดังนะครับ และก็ภาพประทับใจเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภากราบพระบาทในหลวง และทรงสวมกอดเจ้าฟ้าทีปังกรนะครับ ในหลวงพระราชินีเสด็จวางพุ่มดอกไม้พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินครับนี่คือข่าวเด่นของทางด้านมติชนไปที่ทางด้านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นะครับ ทางด้านหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ก็เริ่มต้นจากข่าวแรกครับสั่งข้าราชการ Work from Home สยบไวรัสโอมิครอนกลับฉลองปีใหม่เสี่ยงเชื้อกระจายครับ สุดเศร้าน้องชายเสือเตี้ย มาโดน่าครับหัวใจวายเสียชีวิตในวัยเพียงแค่ห้าสิบสองปี ระทึกไฟไหม้โรงงานผลิตแผ่นยางลาดกระบัง ระดมฉีดน้ำสกัดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงช้างศึกใส่เสื้อสีน้ำเงินครับเจออินโดรอบชิงนัดแรกพลิกปูมใช้สีนี้ผลงานดีครับ ในขณะญี่ปุ่นปรับแผนส่งคนขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ช่วงครึ่งหลังคริสตศตวรรษที่ สองพันยี่สิบ เสือและก็กวางเสือนี่คือ เอ่อลูกชายลูกสาวของคุณการและก็คุณเสกโลโซกวางนี่คือแฟนสาวนะครับร้องศาลสั่งห้ามการเข้าใกล้ขอส่งแม่ตรวจสภาพจิตแหมน่าจะตรวจตั้งนานแล้วนะครับนี่คือข่าวเด่นนะครับจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับว่ากันอย่างนี้ครับนะฮะ ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลข่าวสารให้อย่างครบถ้วนนะครับในเช้าของวันนี้ครับแต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีปัญหาเรื่องราวของ รถนะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปนะครับอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์นะครับแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ยังมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกนะครับคุณสามารถที่จะเลือกได้เขามีโชว์รูมให้เลือกเลยครับและรวมทั้งการติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี นะครับ นอกจากนั้นทางด้านเสียแจ้ไพบูลย์คำศรียังมีการเพิ่มการให้บริการครับเป็นตรอนะครับสถานสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเปิดทุกวันครับสองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นนะครับแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนทางการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็รับฝากต่อทะเบียนด้วยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับรถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้ครับท่านกลับบ้านไปกลับออฟฟิศไปทำงานต่อได้พอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งเอาคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยแล้วกรุณามารับคืนได้โทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่เป็นผู้สูงวัยนะครับในช่วงหน้าหนาวเวลาที่เราอาบน้ำนะครับต้องยอมรับว่าผิวจะแห้งครับหน้าก็จะ อาจจะมีขุยผิวอาจจะมีขุยได้นะครับและรวมทั้งเวลาสระผมนะครับผิวแห้งด้วยอาจจะทำให้เกิดรังแคได้ง่าย ผมขอแนะนำนะครับดุสิตาเซรั่มครับ ที่กล้าแนะนำนี้เพราะว่าตัวเองใช้มาแล้วหนึ่งปีเต็มครับ จึงกล้าที่จะมาพูดรับมาเป็นสินค้าในเครือของ Clean Radio เพิ่มจาก Easy และก็น้ำมันเหลืองนะครับเพราะว่าใช้มาแล้วได้ผลจริง เอ่อเพียงแค่แตะเซรั่มเขาจะมีเซรั่มทั้งใบหน้าผิวกายและก็เส้นผมและก็มีโฟมล้างหน้ารวมทั้งในส่วนของทางด้านครีมกันแดดด้วยแต่ผมขอแนะนำเซรั่มใบหน้าผิวกายและก็เรือนผมครับเพราะผมใช้แล้วได้ผลจริงทำให้ผิวใสครับนะผิวเนียนนุ่มและก็ขณะเดียวกันนี่ครับหน้าใสมากครับเวลาที่เราปะแป้งนี่คือแป้งนี่คือติดผิวได้เนียนครับ แม้แต่ผิวที่ใช้ง่ายแพ้ง่ายนี่ก็ยังสามารถใช้ได้หรือว่าผู้ที่ใช้เซรั่มผมนะครับเวลาที่เราย้อมผมผมจะแข็งหลายคนเวลาสระต้องใช้ครีมนวดแต่ว่าถ้าเผื่อท่านใช้เซรั่มนะครับหลังที่จากสระผมแล้วก็นำเซรั่มนี้มาลูบเรือนผมครับทำอย่างนี้ทุกครั้งไปครับผมจะนิ่มครับเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องใช้ครีมนวดผมและก็ทำให้ผมนี่คือ พูดง่ายว่าเงางามเป็นธรรมชาติครับนะฮะและก็รวมทั้งในส่วนของทางด้านการใช้ตัวเซรั่มผิวหน้านี่ผมเองก็ใช้ประจำนะครับ ลบรอยเหี่ยวย่นได้ดีผิวเนียนนุ่มเลยครับนะฮะและก็ซึมซับได้เร็วจะไม่มีอาการเหนียวเหนอะหนะครับเพราะว่าเขาสกัดมาจากงานะครับ และก็งานนี้ปลูกที่อุบลเรา เจ้าของผลิตภัณฑ์นี้เป็นคนอุบลครับ แต่ว่าผลิตโดยโรงงานที่ได้มาตรฐานครับ จึงมั่นใจได้ และก็เรียกว่าพอใช้ดุสิตาเซรั่มนะครับ สามารถบอกลาทุกปัญหาผิวได้เลยนะครับ สามารถที่จะไปซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปถนนผาแดงตรงข้ามกับ โรงเรียนศรีทองวิไลใกล้กับสี่แยก ตีอำนวยโชคครับข้าวต้มตีอำนวยโชคไปได้เลยนะครับ กับเรื่องราวของดุสิตาเซรั่มครับ